แจกพิกัดร้านนั่งชิล feel แคมปิ้งในพิษณุโลกที่มีหมูกระทะอร่อยอร่อยแถมยังมีส้มตำอาหารเครื่องดื่มน่ากินอีกเพียบที่สำคัญเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงวันเลยนะคะ เป็นคาเฟ่สวยๆแบบนี้เลย กดแซบกดแชร์คลิปนี้แล้วชวนเพื่อนชวนแฟนมานั่งชิลด้วยกันได้เลยค่ะ ที่ร้าน COCO House พิษณุโลก ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง5 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ หมูกระทะก็สั่งมากินตั้งแต่เที่ยงได้เลยค่ะเลิศเกินมุมคาเฟ่คือน่ารักมากเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลย ราคาเครื่องดื่มก็ดีมาก สายคาเฟ่สายคอนเทนต์คือห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมุมไหนของร้านก็คือถ่ายรูปสวยมาก ยิ่งมาช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินนะทุกคนคือแสงสวยมาก แล้วตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟประดับสวยๆแบบนี้เลย บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ เป็นร้านที่เหมาะมานั่งชิลพักผ่อนมากๆเลยค่ะ แถมอาหารก็อร่อยมากนะคะ มีหมูกระทะด้วย หมูกระทะชุดเล็ก 159 ชุดใหญ่ 289 ค่ะ มีหมูแล้วก็ทะเลได้มาเยอะอยู่นะคะ วัตถุดิบก็ดีมาก แล้วน้ำจิ้มคือแซ่บเลยค่ะ เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มโคราช และน้ำจิ้มซีฟู้ด ส้มตำเขาก็มีนะคะ เราสั่งเป็นตำข้าวโพดปลาร้ากุ้งสดมาค่ะ นัวแซ่บมาก กุ้งเด้งๆเลย ลาบหมูคือถูกต้องมาก ให้เครื่องแน่นๆ อร่อยครบรส แมงกระพรุนน้ำมันงาก็ดีค่ะ กรุบๆเคี้ยวเพลิน ต้มแซ่บเนื้อตุ๋นรสชาติจัดจ้าน เนื้อก็ตุ๋นมานุ่มมาก อร่อย เครื่องดื่มก็มีนะคะ สั่งได้เลย พิกัดร้าน COCO House จะอยู่เทียบคลองชลประทานก่อนถึงราชภัฏประตู 2 ร้านอยู่ฝั่งขวามือ